นโยบายบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืน เครือเจริญโภคภัณฑ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ดำเนินธุรกิจด้วยความตระหนักเสมอว่า การใช้และการกำจัดพลาสติก รวมไปถึงวัสดุบรรจุภัณฑ์อื่นๆ อย่างไม่ถูกต้องนั้น จะก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมาภายหลังได้ ซึ่งในการดำเนินธุรกิจของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ตั้งแต่การพัฒนา ผลิต จัดจำหน่าย และการบริการต่างๆ มีการใช้พลาสติกเป็นส่วนประกอบของบรรจุภัณฑ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นเพื่อทำให้พลาสติกถูกหมุนเวียนใช้ประโยชน์โดยไม่กลายเป็นขยะ จึงส่งเสริมการบริหารจัดการพลาสติกอย่างเป็นระบบ โดยให้มีการจัดการตามหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยมุ่งกำจัดบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มีปัญหาหรือไม่จำเป็นในองค์กร และลดการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ได้เพียงครั้งเดียวทิ้ง เครือเจริญโภคภัณฑ์กำหนดเป้าหมายว่าบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่นำมาใช้นั้น จะต้องสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ หรือสามารถสลายตัวทางชีวภาพได้ 100% ภายในปี 2568 สำหรับบริษัทในเครือที่มีการดำเนินงานในประเทศไทย และภายในปี 2573 สำหรับบริษัทในเครือที่มีการดำเนินงานในต่างประเทศ เครือเจริญโภคภัณฑ์จึงได้กำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. วิเคราะห์และประเมินโอกาส เพื่อหาแนวทางในการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ ใช้ใหม่ หรือสลายตัวได้ทางชีวภาพ 2. ใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่นำกลับมาใช้ซ้ำ ใช้ใหม่ หรือสลายตัวได้ทางชีวภาพ และลดการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง 3. ยกเลิกการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือบรรจุภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น ด้วยการออกแบบ การใช้นวัตกรรมเพื่อคิดค้นบรรจุภัณฑ์ และหรือพัฒนาการจัดส่งให้มีประสิทธิภาพ 4. สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกผ่านกรอบการทำงานด้วยหลักการ 9R ตามนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียน 5. พัฒนาและลงทุนในธุรกิจ เทคโนโลยี หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนสำหรับพลาสติก 6. ใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และต้องปลอดภัยสำหรับทุกคน 7. จัดทำระบบติดตามผลการดำเนินงาน และรายงานข้อมูลด้านบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนตามมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล 8. สนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สถาบันการศึกษา ชุมชน และผู้มีส่วนได้เสียอื่น ๆ เพื่อลดการใช้ การเพิ่มอัตราการใช้ซ้ำ การนำกลับมาใช้ใหม่ และการย่อยสลายของพลาสติก 9. สื่อสารและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนให้แก่พนักงาน คู่ค้า พันธมิตรธุรกิจ ผู้บริโภค และผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่อง 10. เปิดเผยผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าเทียบกับเป้าหมายเกี่ยวกับการใช้บรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน ผ่านรายงานความยั่งยืน หรือรายงานการเปิดเผยข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียทราบเป็นประจำทุกปี